สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาเที่ยวคิดถึงเขาเราก็ไปหาเขานะคะ คาเฟ่ค่ะ คาเฟ่อยู่ที่อำเภอพยุหคีรี ชื่อว่า Seeto Cafe <laughs> นี่เห็นไหมคะ ร้านสวยมากนะคะ น่านั่ง บรรยากาศดีนะคะ นู่นลูกชายไปยืนรอแล้วนะคะ รอท่าแล้ว เอ่อ ที่เนี่ยอยู่ตำบลนิคมเขาบ่อแก้วนะคะ อำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์นะคะ จะอยู่ริมทางเลยนะคะ เอ่อ บรรยากาศอะดีมาก เขาเปิดตั้งแต่เวลา เก้าโมงถึง ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาเลยนะคะ มีทั้งกาแฟ เอ่อ ส้มตำ อาหารตามสั่ง แล้วก็มีเค้ก เค้กอร่อยนะ มีอส่วนด้วยนะคะ ใครชอบอส่วนไปดูได้นะคะ เอ้ย ไปกินได้ ไปกินได้ แล้วก็มีซูชิด้วยนะคะ มี มีหลายอย่างเลยนะคะ เพราะว่าไปวันนั้นน่ะ คือกินแต่กาแฟกับเค้กนะคะ อาหารไม่ได้กิน เพราะว่าเรากินมาก่อนหน้านั้น แล้วอิ่มท้องแล้วก็เลยไป ไปกินบรรยากาศด้วยที่นั่นนะคะ เห็นไหมคะบรรยากาศ คือบรรยากาศดีมากเลย ตอนไปนี่คือครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ คือเหมือนแดดจะออกก็ไม่ออก เดี๋ยวออกออก <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวออก เดี๋ยวหาย เดี๋ยวครึ้มอย่างนี้ค่ะ นี่ กูเกิ้ล เขาก็เดินไปตรงนี้นะคะ เขามีที่อะไรอะ เอ่อ เครื่องเล่นเด็กให้เด็กเล่นด้วย แล้วก็ในร้านกาแฟเขาก็มี มีห้องสำหรับเด็กเอาไว้ให้เด็กวาดรูปทาสีอะไรพวกนี้นะคะ อ่านหนังสือ เอาไว้ให้เด็กเล่นนะคะ ลองลองพาน้องๆไปเที่ยวนะคะ เนี่ย นี่หลานนะคะ หลานสาว เขาชื่อเอ็นดูนะคะ น่ารักนะคะ เนี่ยเขามาเนี่ยเขาใส่ชุดแบบ อื้อหือ แมทกันค่ะ แมทกันค่ะ สีม่วง <laughs> นี่ลูกชายเตรียมไปแล้ว เตรียมจะไปดูอะไร ดูแพะ ดูแพะ เขามีแพะด้วยนะคะ เขาเลี้ยงแพะด้วยนะคะ แล้วเขาก็มีนมแพะขายด้วยนะคะ เขาก็มีผักด้วยนะคะ รู้สึกว่าเขาจะมีผักออร์แกนิกด้วยนะคะ ผักออร์แกนิกขายด้วยนะคะ เนี่ยในร้าน บรรยากาศในร้านน่ะก็คือแบบดีสะอาด แล้วเขาจัดร้านไว้ก็คือดีมากเลยนะคะ น่านั่ง เขามีสองชั้นนะคะ มีชั้นด้านบนด้วย บรรยากาศรอบๆข้างก็จะเป็นทุ่งนาภูเขา คือเหมือนเป็นไร่ด้วยนะคะ เป็นไร่ปลูกข้าวโพดหรืออะไรไม่ค่อยรู้เหมือนกันนะคะ มีไร่ข้าวโพดหรือจะมีพวกไร่อ้อยอะไรพวกนี้ประมาณนั้นนะคะ แล้วเขาก็มี มีอะไรอะ ของฝาก มีของฝากขายด้วยนะ นะคะ ใครสนใจก็ลอง ลองไปดู นี่ค่ะ มีไอติมด้วย ไอศครีม ไอศครีมนะคะ นี่ให้ถ่ายให้ดูบรรยากาศในร้านนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก็บรรยากาศดีอะ พนักงานเขาก็บริการดีด้วยนะคะ เขาเอาใจใส่ทุกคนที่เข้าไปเลย พูดจาดี สนใจลูกค้านะคะ เห็นไหมคะ มีเยอะแยะเลยอาหาร อาหารขนม อันนี้ก็เป็นห้องที่ให้เด็กเล่น นี่สำหรับเด็กนะคะ มีของเล่นเยอะแยะเลย เด็กๆอยากวาดรูปอยากทาสีก็จัดไป หรืออยากทำอะไรพวงกุญแจเขาก็มี มีของให้ทำนะคะ มีชิ้นงานให้เราซื้อแล้วเอามาทำอ่ะ แต่เราต้องเสียตังค์นะพวงกุญแจเนี่ยเราก็มาทำเองก็ได้นะคะ เขาจะมีให้เราเลือกเลย เลือกแบบนะคะ เราก็เลือกแบบทำได้ เด็กๆคนไหนชอบก็นั่งทำกันเพลินเลยค่ะ แต่สองคนนี้เขาก็เอา เอาอะไรอะ เอาปูนปั้นมาทาสี <laughs> เอาปูนปั้นมาทาสีกันนะคะ ทาสีกันแบบออกมาแบบเละเทะเหมือนกัน <laughs> เล่นกันเพลิน เล่นกันเพลิน แล้วก็บรรยากาศข้างในก็คือมันเย็นนะคะ นี่มี มีอะไร เอ่อ แม่ปลาก็เรียกไม่เป็นเหมือนกันนะคะ เป็นเหมือนฟุตบอลให้เด็กเขาเอาเขี่ยไปเขี่ยมาเตะฟุตบอลใส่โกนะคะ เด็กๆเขาก็จะชอบเล่น ไม่ต้องเด็กกับคนโตก็ชอบเล่นเหมือนกัน พ่อ กูเกิ้ล ก็ไปเล่น <laughs> ลองลองไปค่ะ ลองไป บรรยากาศดี อาหารดีนะคะ กาแฟอร่อย ขนมเค้กอร่อยนะคะเพื่อนๆกำลังจะทาสีกันแล้วนะคะ เด็กๆ เพลิดเพลินค่ะ นั่งเย็นๆ ทาไปสบายใจ เราก็นั่งรอ เราก็นั่งจิบกาแฟ จิบน้ำไปนะคะ รอลูกๆหลานๆนะคะ สองคนนี้เขาก็เล่นเพลิดเพลินเลย ทาสีกันเพลินเลย นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เห็นเค้กไหมคะ เค้กเขาแบบ อื้อหือ ขอบอกว่าละมุนปากมาก อร่อยมากนะคะ อร่อยจริง น้ำก็มีให้เลือกเยอะแยะเลยนะคะ มีทั้งกาแฟ มีทั้งน้ำ หลายรสชาติเลยอะค่ะ ต้องลองไปชิมเองนะ อร่อย อร่อยอยู่ค่ะ แล้วก็คือดีอะ บรรยากาศดีมากนะคะ คนเยอะนะคะ วันที่ไปก็คนก็เยอะ คือคนจะเข้าออกอยู่ตลอดเวลาเลย อันนี้ชั้นบนนะคะ อันนี้พาเพื่อนๆขึ้นไปดูชั้นบน ชั้นบนก็จะไม่ค่อยมีใครไปนั่ง ถ้าคนชอบแบบเงียบๆอะ ขึ้นไปนั่งข้างบนเลยค่ะ บรรยากาศก็ดีนะ คือไม่ ไม่ต้องรบกวนอะไร ไม่ยุ่งกับใคร ถ้าคนชอบเงียบๆนะคะเนี่ย กำลังจีบกันใหม่ๆก็ขึ้นมาแอบอยู่ข้างบนเลยค่ะเนี่ย <laughs> บรรยากาศดี <laughs> ดูข้างล่าง ดูข้างล่างเห็นไหมคะ มีหลายโต๊ะนะคะ เนี่ยพ่อ กูเกิ้ล เขากำลังจะสั่งน้ำเอามากินกาแฟ สั่งกาแฟนะคะ เนี่ย มีทางลงทางขึ้นเมื่อกี้นะคะ สะอาดนะคะ เขาทำไว้สะอาดเรียบร้อย บรรยากาศดี ข้างบนนี้ก็ไปยืนถ่ายรูปเซลฟี่ได้นะคะ ถึงไม่ขึ้นไปนั่งก็ขึ้นไปดูได้นะคะ ไปถ่ายรูปได้นะคะ นี่ นี่หลานเขาก็ให้ถ่ายรูปให้ เพลิดเพลินกันนะคะ วันนั้นเพลิดเพลินกันเลย ส่วนนี้ก็เป็นมุมด้านล่างนะคะ ลงมาข้างล่างนะคะ นี่ส่วนล่าง ส่วนล่างนี้เขาก็มีที่นั่งให้เราให้เรานั่งทานนั่งกินข้าว กินส้มตรงส้มตำได้หมดนะคะ แล้วก็นั่งวาดรูปทาสีอะไรได้หมดเลย เขามีเตรียมพร้อมไว้ให้เด็กเลยด้านซ้ายนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นมีแพะ มีแพะให้เด็ก ให้เด็กดู แล้วก็ถ่ายรูปได้นะคะ เนี่ยแพะก็จะมีหลายตัวอยู่นะคะ เด็กๆเขาก็ชอบ วันนั้นก็คือนี่แดดเริ่มออกแล้วนะคะ แดดเริ่มออกแต่ก็ไม่ร้อนนะคะ บรรยากาศดีเพราะว่าต้นไม้เยอะนะคะ ที่นั่น ลองลองไปเที่ยวกันนะคะ คือพื้นที่ด้านหลังนี้ก็มีนะคะ แต่แม่ กูเกิ้ล ไม่ได้เดินเข้าไปข้างหลังนะ เดินมาแค่ตรงนี้สุดแค่ตรงนี้นะคะ รู้สึกว่าเขาจะมีปลูกผักด้วยด้านหลังนะคะ แต่ก็ไม่ได้เดินไป ก็พาเด็กๆมาดูแพะตรงนี้นะคะ ก็เพลิดเพลินกันเลยนะ ชอบใจกันใหญ่เลยเด็กๆ นี่คนสวยเขาก็ดูถุงน่องเขาใหญ่เลย เขากลัวไม่สวยนะคะ คนนี้ไม่ได้เลยเนี่ย นี่ นี่เก๊กดูเห็นไหมคะเนี่ย นี่นางแบบค่ะ นางแบบกับนายแบบถ่ายกันใหญ่เลย ชอบใจ ชอบใจ นี่ ชอบใจ เขาบอกว่าถ้าพาเขาไปต้องไปสักห้าวันนะ เอ็นดูเขาบอก <laughs> เขาบอกถ้าพาเขาไปใหม่ต้องพาเขาไปห้าวันนะ จะได้อยู่นานๆ นี่นางแบบเก๊กใหญ่เลยเห็นไหมคะ นี่ <laughs> ไปแล้ว ไปแล้ว ไปเข้าที่เล่นตรงนี้นะคะ เขามีให้เด็กเล่นนะคะ เนี่ยตรงนี้ค่ะ เนี่ยเด็กๆเขาก็ชอบเล่นกันนานเลยนะคะ แล้วก็มีที่นั่งให้กินข้าวเห็นไหมคะ ให้กินข้าวกินนั่งกินกาแฟจิบกาแฟกันตรงนี้ได้เลยนะคะ มีที่นั่งหลายมุมเลยนะคะ เนี่ยใครชอบตรงไหนก็นั่งได้ตรงนั้นเลยค่ะ เนี่ยสบายพื้นที่กว้างขวางค่ะเยอะเลยนะคะ มานั่งกันแบบสบายๆชิลๆบรรยากาศดีมากนะคะ ใครที่ชอบแบบบรรยากาศแบบธรรมชาตินะคะ คือไม่ต้องมีแอร์ค่ะ ตรงนี้เลยค่ะ ตรงนี้เลยนะคะ แต่ใครที่ชอบแบบเย็นๆ ชื่นใจ แบบไม่ร้อนก็ข้างในเลยค่ะ ข้างใน <laughs> ข้างในก็เย็นชุ่มฉ่ำนะคะ ข้างนอกก็เย็นแบบธรรมชาตินะคะ เย็นๆร้อนๆปนกันไปนะคะ แบบธรรมชาติ ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ อย่าลืมคลิปต่อไปนะคะ ติดตามดูกันด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ